بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรากำลังอยู่กับแบบฝึกอ่านกีรออาตีเล่ม3นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าที่42นะครับ สำหรับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ยังคงอยู่เรื่องของการฝึกฝนนะครับการฝึกผสมเสียงนะครับตัวพยัญชนะที่ใส่สระสุกูลนะครับ ซึ่ง ในหน้านี้นะครับต่อเนื่องมาจากหน้าที่ผ่านมานะครับก็คือ หน้าที่ผ่านมานะครับเราได้ฝึกการฝึกออกเสียงนะครับผสมเสียงตัว ฟะสุกูลนะครับแล้วก็ตัวตะ นะครับตัวตะสุกูลนะ ซึ่งในหน้านี้นะครับก็ จะมีตัวพยัญชนะนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับที่เขา ให้เราได้ฝึกผสมเสียงนะครับก็คือ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันเนื่องจากว่าในหน้านี้มันจะไม่ได้มีส่วนที่มันเป็นกรอบตัวอย่างด้านบนนะครับงั้นเดี๋ยวจะยกตัวอย่างในส่วนที่เป็นตัวพยัญชนะที่เราอาจจะต้องเจอนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับก็คือตัวกราฟนะครับตัวแรกเลยนะครับตัวกราฟสุกูลนะครับ ซึ่งตัวกราฟสุกูลนะครับ เมื่อเราผสมเสียงนะครับยกตัวอย่างเลยแล้วกันเอาแค่เฉพาะตัวคำหน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พยางค์หน้าพยางค์แรกนะครับ จากตัวนี้นะครับยะ ตัวแรกนะครับตัวยะใส่ฟัตฮะยะ ตัวกราฟนะครับผสมเสียงไปนะครับจะออกเสียงว่ายัก ยัก ตัวกราฟจะเป็นตัวพยัญชนะที่ มีลมนะครับอันเวลาเราผสมเสียงไปแล้วนะครับเสียงของมันที่ออกมาคือ เนี่ยคือมันจะออกมานะครับมันจะมีลมพ่นออกมานะครับยัก เรามาดูดอมมะบ้างก็ได้นะครับตัวนี้นะครับยู ยุก ยุก นี่คือลักษณะของตัวกราฟนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับตัวฟะนี่เราฝึกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ น่าจะออกเสียงกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวใหม่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวฮะนะครับตัวฮะฮะเล็กนะครับไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮาไม่ใช่ตัวนี้นะครับนี่ตัวฮะ นะอันตัวฮาใหญ่นะครับนี่ตัวฮะ นี่ตัวฮะใส่สุกูลนะครับตัวฮะเช่นเดียวกันนะครับ เป็นพยัญชนะที่มีลมนะครับมีคุณลักษณะของการพ่นลมงั้นเวลาเราผสมเสียงนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ คำแรกในตัวตะนะครับตะจะใส่ฟัตฮะไปนะครับตะผสมเสียงกับตัวฮะ ตะ ตะ สังเกตนะครับลมมันจะมาประมาณกลางๆลำคอนะครับอยู่ประมาณกลางๆลำคอนะครับตะ อย่าทำให้ลมมันมาจากส่วนลึกนะครับถ้ามาจากส่วนลึกยกตัวอย่างนะครับตะ อันนี้คือผิดนะครับ ตัวอย่างที่ผิดนะครับตะอันนี้คือเสียงลมมันมาจากส่วนลึกนะครับผิดนะครับ ประมาณกลางๆลำคอนะครับตะ อันนี้ตัวตะและตัวฮะนะครับผสมกันตะ เช่นเดียวกันในคำนี้นะครับตะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูซิมี ลองดูตัวนี้ก็ได้นะครับ นะ หน้า ผสมเสียงกับตัวฮะนะครับนะ นะครับสังเกตเสียงนะ ลมที่ออกมานะครับกลางๆลำคอนะครับถ้าลงไปลึกเกินไปนะครับนะ อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดนะครับก็จะกลายเป็นตัวฮาใหญ่นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มีตัวอื่นอีกไหมนะครับ ตัวกราฟ ตัวฮะนะครับ ดูแล้วน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ตัวใหม่ที่เราเจอนะครับในหน้านี้นะครับก็คือเพิ่มมาเป็น ตัวฮะกับ เมื่อกี้ตัวอะไรนะตัวกราฟนะครับตัวฮะกับตัวกราฟนะครับดังนั้นในส่วนของคำที่เหลือนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าลองกดหยุดวิดีโอนะครับแล้วก็ลองอ่านด้วยตัวเองสักรอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับค่อยกลับมากดฟังแล้วก็มาฝึกฝนนะครับอ่านตามหรือว่าฝึกฝนด้วยกันอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับในส่วนของผมนะครับผมก็จะทำการอ่านนะครับคำละ2ครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลย ยักตุบูนะ ยักตุบูนะ ยัฟซิลูนะ ยัฟซิลูนะ ยุคริมูนะ ยุคริมูนะ ยัฟกอฮู ยัฟกอฮู วะลาตะคอฟ วะลาตะคอฟ สุละกะ สุละกะ ฟัลยุลกิฮี ฟัลยุลกิฮี วะลาตะฮซัน วะลาตะฮซัน ลินัฟซี ลินัฟซี ฟะตะฮนา ฟะตะฮนา บะดุฮุม บะดุฮุม ตะตูนานา ตะตูนานา มักนูนุน มักนูนุน อิซามิตนา อิซามิตนา ลาตุรดีนี ลาตุรดีนี ฟะลานิอ์มะ ฟะลานิอ์มะ วะมานะฮนุ วะมานะฮนุ วะตะรักนา วะตะรักนา ตะกูลูนะ ตะกูลูนะ มุฟลิฮูนะ มุฟลิฮูนะ อัฮซานู อัฮซานู ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในส่วนแบบฝึกหน้านี้นะครับก็อ่าน ทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ จะมาย้ำนิดนึงก็คือ เรื่องของการที่เราอาจจะออกเสียงในลักษณะที่ผิดนะครับยกตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอย่างเช่นตัวฟะนะครับ <coughs> ที่กล่าวมาทั้งหมดในส่วนใหญ่จะเห็นนะครับว่าตัวใหม่ๆที่เราเรียนจะเป็นพยัญชนะที่มีลักษณะการพ่นลมนะครับ ดังนั้นเวลาเราออกเสียงนะครับก็ต้องมีลักษณะการพ่นลมนะสิ่งที่อาจจะผิดก็คือเวลาออกเสียงปรากฏว่าไม่มีการพ่นลม ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าตาคอฟนะครับ ตาคอฟมีลมนะครับคือเวลาอ่านผิดก็คือจะเป็นลักษณะการอ่านแบบไม่พ่นลมตาคอฟ ตาคอฟ นะครับคอฟนะไม่มีลมพ่นออกมามันจะผิดนะครับตาคอฟ ลมต้องพ่นออกมานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้ตัวฮะบอกไปแล้วนะครับตัวฮะก็คือที่จะผิดคือในกรณีที่ไปผสมเสียงแล้วลมมันมาจากส่วนลึกนะครับของลำคออันนั้นคือจะผิดนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นตัวฮาใหญ่นะครับอันนี้ที่เราเรียนไปเป็นตัวฮาเล็กนะครับมาจากประมาณกลางๆลำคอนะ แล้วก็ <coughs> ตัวกราฟนะครับตัวกราฟสุกูลก็เช่นเดียวกันนะครับให้ระมัดระวังตรงที่ว่าบางคนออกเสียงแบบ เยอะไปนิดหนึ่งไปขยี้เสียงเยอะไปหน่อย ยักนะยักเดี๋ยวจะกลายเป็นตัวเคาะนะครับจะกลายเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับยักสังเกตนะครับยัก แค่นั้นนะครับอย่าออกเสียงเยอะนะครับยัก อันนี้คือเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นตัวเคาะ นะครับ คนละเสียงกันนะครับคนละตัวกันนะ โอเคครับอันนี้ก็คือเก็บตกอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อเราจะได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการฝึกผสมเสียงตัวพยัญชนะที่ใส่สุกูลนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็คงขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์